بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับต่อพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็แฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านเลยนะครับพี่น้องครับก็พบกับผมทุกๆวันเช่นเคยหลังละหมาดซุบฮีพี่น้องวันนี้ชื่อหัวข้อค่อนข้างจะดูดูแปลก ไก่ขัน ลาร้องนะครับลานะตัวลาตัวล่อตัวลาตัวลานะร้องแล้วก็สุนัขหอน นะครับเราเคยได้ยินนะครับเราเคยได้ยินว่าเอ่อเวลาไก่มันขันเนี่ย นะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกว่ามันเห็นมลาอิกัตนะครับไก่ขันเห็นมลาอิกัตแล้วก็เราก็เคยได้ยินว่าเวลาสุนัขหอนเนี่ยนะครับมันเห็นชัยฏอน นะบางทีเราไปอยู่เราขับเอ่อเราไปเดินตามวัดเย็นๆเนี่ยเสียงสุนัขหอนเนี่ยแล้วก็คนพุทธคนไทยเขาก็บอกโอ้เนี่ยมีผีผีเข้าผีออกแล้วในช่วงโพล้เพล้นะครับพอพอมาเจอหลักการนั้นผมก็เลยไปหาหะดีษเออว่ามันมีความเกี่ยวโยงอย่างนี้หรือไม่อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง มีหะดีษซอฮีฮ์เลยนะครับยืนยันในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับอย่างนี้ครับจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้บอกว่าแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่านะครับเมื่อท่านได้ยินเสียงไก่ขันก็จงขอความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดเพราะแท้จริงมันเห็นมลาอิกะฮ์ นะครับและเมื่อท่านได้ยินเสียงของลาร้องก็จงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนนะครับเพราะแท้จริงมันเห็นชัยฏอนอ่ะก็ <coughs> เพราะมันเห็นชัยฏอนเห็นไหมครับสองอย่างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็บอกเลยเวลาไก่ขันเนี่ยอย่าไปด่าอย่าไปตำหนินะครับเพราะมันเตือนเราละหมาดนะครับนาฬิกาชีวิตของไก่เนี่ยมันก็จะร้องนะครับที่ของผมเองผมก็เลี้ยงไก่แจ้ไว้เยอะเลยพี่น้องหลายคู่ประมาณ หกเจ็ด คู่นะครับพอสักประมาณตีสี่กว่าๆเนี่ยได้ยินเสียงแล้วนะครับเสียงไก่ขันพอเสียงไก่ขันสักพักหนึ่งก็จะเสียงรถขยะมาเก็บขยะมันจะเป็น step อย่างนี้ทุกวันเลยจนทำให้เราเนี่ยรู้เวลาเลยนะครับพอเวลาของซุบฮีเปลี่ยนเราแต่ว่าเวลาของไก่ของรถเอ่อเก็บขยะก็ยังมาเหมือนเดิมยังมีหะดีษต่อครับพี่น้องจากท่านยะบิรบินอับดุลลอฮ์ได้กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเมื่อพวกท่านได้ยินเสียงเห่าของสุนัขและเสียงร้องของลาในเวลาค่ำคืนในเวลากลางคืนอันนี้ระบุเลยนะครับในเวลากลางคืนก็คงก็คงต้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดเพราะพวกมันเห็นสิ่งที่พวกท่านมองไม่เห็น นะครับสิ่งที่พวกเรามองไม่เห็นเราไม่เห็นอะไรครับเราไม่เห็นจินเราไม่เห็นชัยฏอน นะครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเห็น นะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขไม่ว่าเป็นลาพอมันเห็นปุ๊บมันก็จะหอนลาก็จะร้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่มันเห็นนะฮะหะดีษก็รายงานออกมาว่ามันเห็นชัยฏอนเช่นเดียวกับไก่นะครับเช่นเดียวกับไก่แต่เรื่องของไก่นี่เขามีระบุไว้เลยนะครับพี่น้องนะฮะว่าเมื่อเราได้ยินเสียงไก่ขันเนี่ยเราอย่าไปด่าไก่เพราะมันปลุกให้เราละหมาดและให้วิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจากความโปรดปรานของพระองค์เพราะขณะนั้นไก่ตัวนั้นได้เห็นมลาอิกะฮ์ เพราะฉะนั้นเช้าๆเนี่ยมาลาอิกัตลงมากลางคืนเนี่ยมาเพื่ออะไรครับมาจดบันทึกความดีนะฮะความดีของคนที่มาตื่นละหมาดตะฮัจญุดบ้างอะไรบ้างนะครับพอใกล้ที่จะสว่างมาลาอิกัตก็จะกลับขึ้นไปบนสู่สวงสวรรค์ไก่เห็นไก่ก็จะขัน เช่นเดียวกันนะครับตอนเย็นๆนะสุนัขชอบหอนเพราะอะไรครับตามวัดตามอะไรพี่น้องจะเห็นไหมเพราะสุนัขเนี่ยนะครับคงจะได้เห็นบรรดาชัยฏอนบรรดายินต่างๆและตามหลักวิทยาศาสตร์เองนะฮะก็ได้ได้พยายามค้นหานะค้นหาเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วก็ค้นพบมาว่าสุนัขเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่ได้ยินได้ยินอะไรเนี่ยเสียงเนี่ยความละเอียดของเสียงความถี่ของเสียงเนี่ยและความไกลของเสียงเนี่ยมากกว่ามนุษย์หลายเท่านะ แล้วก็สุนัขจะได้ยินเสียงที่มนุษย์ฟังแล้วไม่ได้ยิน ดังนั้นนะครับการเคลื่อนตัวของชัยฏอนในยามในยามโพลเพลช่วงรอยต่อของมักริบเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่ ศาสนาก็เตือนและลูกหลานก็อย่าให้ออกจากบ้านนะคนไทยทั่วไปเขาก็เตือนอย่าออกจากบ้านช่วงโพลเพลผีเข้าผีออกนะครับเป็นช่วงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีที่มาที่ไปแต่ถ้าเราเกิดไม่ไม่ได้ไปศึกษาแล้วก็อาจจะเข้าใจเราก็ได้ยินมาอย่างนั้นแหละครับแต่ว่าเราจะคิดไปอย่างนั้นไม่รู้แต่ถ้าพอเรามาศึกษามันมีหะดีษยืนยันนะครับหนึ่งเสียงสุนัขกับเสียงลาร้องสุนัขหอนนะฮะกับลาร้องไม่ใช่สุนัขเห่านะครับสุนัขหอนกับลาร้องในตอนกลางคืนนั่นแสดงว่าสองสิ่งนี้ได้เห็นนะครับเห็นเห็นเห็นชัยฏอนในขณะที่เสียงของไก่ไก่ได้เห็นมาลาอิกัตเพราะฉะนั้นแล้วเขายกตัวอย่างแค่สัตว์สามอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอนำเสนอเพียงเท่านี้ขอจากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์